และนี่คือ Bentley The New Continental จี ที Speed ค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งได้ไหมคะ Please give a big big round of applause
นี่ใครสามแสน
for the new model for Bentley. สวยไหมคะ
สวย
อีกสักครู่ทุกท่านจะมีโอกาสได้ยลโฉมกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะวันนี้พวกเรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะคะ นอกเหนือจากการนำยนตรกรรมสุดหรูมาให้ทุกท่านได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดแล้วค่ะ เรามีแขกรับเชิญคนพิเศษด้วย ที่จะมาบอกเล่าประสบการณ์ รวมไปถึงวันนี้ค่ะ เขาจะมาพูดคุยกับพวกเราอย่างใกล้ชิด ใกล้พอไหมคะ ทราบไหมคะวันนี้จะได้พบกับใครทราบไหมคะ
เจมส์มา
เอ๊ะ เสียงเบาจังเลย เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ซาวเสียงใหม่สักนิดนึง วันนี้เราจะได้พบกับใครนะคะ
เจมส์
ใครนะคะ
เจมส์มา
เยี่ยมไปเลยค่ะ และวันนี้ค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่ยนตรกรรมสุดหรู แต่เรายังมีหนึ่งบุคคลที่จะมาสร้างความมั่นใจ พาทุกท่านเพลิดเพลินไปกับประสบการณ์การขับขี่ และที่สำคัญเขาจะมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ อีกสักครู่หนึ่งค่ะ จะมีโอกาสนะคะ ได้พบกันด้วย และถ้าพร้อมอยู่แล้วทุกท่านต้องช่วยมิ้นกรี๊ดดังๆเลยนะคะ แขกรับเชิญคนพิเศษของเราค่ะ เสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณเจมส์มา สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเจมส์ค่ะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกันค่ะคุณเจมส์ เราอยากจะให้คุณเจมส์เนี่ยช่วยเดินชมรถรอบๆสักนิดนึงได้ไหมคะ ไปกับมิ้นได้ไหมคะ แล้วก็ทักทายแฟนคลับกันสักนิดนึงอะให้ชมกันอย่างใกล้ชิดหล่อไหมคะ
หล่อค่ะ
รถหล่อ คนก็หล่อนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ไปร่วมพูดคุยกัน เป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่มีโอกาสได้เห็น
ครั้งแรกเลยครับที่ได้เห็นโฉมใหม่ครับ Fourth Generation ด้วยนะครับ
พร้อมกันกับทั่วพร้อมกันกับคนไทย งั้นคุณเจมส์โพสท่าหล่อๆกับกับรถสักแอบแฟนคลับได้เก็บภาพสักนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ หล่อไหมคะ รถเท่ไหมคะ เท่นะคะ แล้วก็วันนี้จะมีโอกาสนะคะ ได้ฟังแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ รวมถึงเป็นแรงบันดาลใจในเรื่องของการพูดคุย คนรักความหรูหราความเร็ว แล้วก็ยนตรกรรมที่ล้ำสมัยไปกับเบนลี่ด้วยนะคะอ่าให้โอกาสทุกท่านได้เก็บภาพกันอย่างเต็มที่ค่ะ โอเค หล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ คุณเจมส์เองเนี่ยจะมาบอกเล่าเรื่องราวว่าสัมผัสประสบ การนะคะ แล้วก็ที่สำคัญได้เห็นกับเบนท์ลีย์คันนี้แล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง นี่คือการเปิดตัวครั้งแรกในเมืองไทยเลยค่ะ ยนตรกรรมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสุดยอดสมรรถนะความหรูหรา ภายใต้แนวคิด Start Something Powerful ในงานเปิดตัว New Continental จี ที Speed สุดยอด Grand Tourer Generation ใหม่ที่ทรงสมรรถนะจาก Bentley ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ไม่มีใครอยากปรบมือไม่มีใครอยากปล่อยมือจากโทรศัพท์ เพราะว่าอยากจะเก็บภาพคุณเจมส์นะคะ และตอนนี้ต้อนรับอีกครั้งเจมส์มา เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ขออนุญาตคุณเจมส์นะคะ ได้นั่งบนเก้าอี้นะคะ เราถอยเก้าอี้ไว้ให้แล้วเรียบร้อย วันนี้เราจะคุยกันยาวหน่อยนะคะ อยากฟังนานๆไหมคะ นานๆเลยนะคะ ก่อนอื่นสวัสดีค่ะ ขออนุญาตขอไมโครโฟนให้กับคุณเจมส์ด้วยนะคะ
สวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม
เป็นไงบ้างคะ
ดีครับดีใจมากครับ
ดีใจ
ผม